สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการรู้กฎหมายกับทนายทกแพทย์นะคะ เวลา 10:30 น.ถึง 11 น.นะคะ ทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ คราวที่แล้วเนี่ยเราพูดกันถึงเรื่องประกันตัวผู้ต้องหานะคะ ที่เราพูดคุยกันอยู่ว่าการประกันเนี่ย
ครับ ครับ ได้ดูอยู่ครับ
มันมีตั้งแต่ชั้นสอบสวนนะคะ ชั้นอัยการแล้วก็ชั้นศาลนะคะ วันนี้ปัญหาที่แพทย์ไปเจอมีข้อเท็จจริงอยู่เรื่องหนึ่งนะคะ มีคดีอยู่คดีหนึ่งนะคะไม่สามารถจะเอ่ยได้ว่าเป็นคดีอะไรนะคะใช่
เอาอีกแล้วครับ
คดีนี้เนี่ย ฟังให้ดีนะคะ ข้อเท็จจริงก็คือ จำเลยกระทำความผิดแล้วศาลชั้นต้น
ครับ ครับ
ลงโทษ7ปี
7 ปี
ค่ะ7ปีนะคะลงโทษ
หนักเลยนะครับหนักนะครับ7 ปีเนี่ย
ค่ะ ทีนี้ตัวจำเลยเนี่ยก็มีการประกันตัวในชั้นศาลชั้นต้นนะคะ
ครับ ข้อหาอะไรครับ
บอกไม่ได้
เอ้า ไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ข้อหาอะไรน่าจะบอกได้นะเพราะจะได้รู้ว่าข้อหานี้โดน7 ปีกี่ปี
ข้อหา ข่มขืนกระทำชำเราค่ะ
เออแค่นั้นแหละครับ
นะคะ จริงๆเราไม่อยากพูดถึงเรื่องตรงนี้ค่ะเพราะว่า มันมีปัญ
จะได้รู้ว่าโทษตรงนี้มันหนัก แต่คนจะได้ไม่ต้องกล้าทำ
หาอยู่ตรงที่ว่าพอศาลชั้นต้นพิพากษาแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ศาลอุทธรณ์เนี่ย อ่านคำพิพากษาไปเมื่อวันที่30มกรา
ครับ
นะคะ ก็คือพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นก็หมายความว่าจำเลยเนี่ยต้อง
อืม ครับ 7 ปี
โทษจำคุก7ปีแต
ประกันตัวออกมา
่
อยากสู้คดีฎีกา
ไม่ค่ะ ทีนี้ตอนที่แพทย์รับทำคดีนี้แพทย์มารับตรงช่วงฎีกา
อ้าวก็ใช่ก็ต้องฎีกาอยู่แล้ว
ทีนี้ตอนที่ฎีกาเนี่ย เมื่ออ่านคำพิพากษาไปเมื่อวันที่30 มกราใช่ไหมคะ
ครับ
ขยายครั้งแรกเนี่ยก็คือแพทย์ไม่สามารถที่จะเขียนฎีกาได้ทันนะคะ
อ่าครับ
ก็ขยายครั้งแรกมาถึงวันที่ เดือนกุมภาก็คือประมาณวันที่28กุมภานะคะแล้วในขณะเดียวกันเนี่ย
อ่าครับ
ตัวจำเลยเนี่ยไม่ได้ประกันชั้นฎีกา
อ้าว
นะคะฟังนะคะไม่ได้ประกันชั้นฎีกาเงินประกันเนี่ย 300,000 บาท
ครับ
ปัญหามันอยู่ตรงนี้คือแพทเนี่ยไปยื่นฎีกานะคะฎีกาให้ช่วยเหลือจำเลยเนี่ย
ครับ
ในวันที่20มีนา
ครับ
ทีนี้ ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า นายประกันเนี่ยไปขอรับเงินคืน เดือนเมษา ปัญหามันอยู่ตรงนี้สิ่งที่อยากจะนำเสนอก็คือว่า ปกติแล้วเนี่ยนะคะสมมติว่าศาลพิพากษาแล้วเนี่ย
ครับ
มีการลงโทษแล้วนะคะมีเขาเรียกต้องคำพิพากษาเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยญาติเขาก็จะไปติดต่อขอรับเงินประกันคืน นึกออกไหมคะแต่กรณีนี้เนี่ยเนื่องจากว่า
อืม ครับ
ญาติเขาก็ไม่ทราบว่า
ไม่ทราบ ว่าจะไปเอาตอนไหน
ค่ะ
ครับ
ปัญหามันอยู่ตรงนี้
แล้วมีกำหนด
พอเราไปติดต่อแล้ว
เลยกำหนดกี่วันกี่เดือน
มันไม่ได้เลยกำหนดนะคะจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ว่าเลยกำหนดแต่ปัญหาคือว่าคดีมันมีการนำขึ้นส่งสู่ศาลฎีกาเพราะฉะนั้นสำนวนในการประกันตัวเนี่ยมันก็เลยติดไปกับศาลฎีกาด้วย
ครับ อ่าครับ
นั่นหมายความว่าเขาไม่สามารถจะขอรับเงินประกันคืนได้
ทำไมอ่ะ
จนกว่าศาลฎีกาจะมีคำพิพากษาออกมา
อ๋ ครับ
อันนี้คือเราต้องบอกให้ทราบก่อนว่า ทันทีที่เรามีคำพิพากษามาแล้วเนี่ยนะคะ
อืม
แล้วก็ในระหว่างที่เราดำเนินคดีเนี่ยคือหมายความว่าเขาไม่ได้ประกันตัวต่อแล้วนะคะ
อืม ใช่ใช่เงินประกันก็เลยขึ้นไปถึงชั้น
ถูกต้องและทีนี้ศาลฎีกาเราต้องบอกก่อนนะคะว่าศาลอุทธรณ์นี่
ศาลฎีกา
มี9ภาคเนาะมันจะมีอยู่9ที่ก็คือคุมในแต่ละกลุ่มจังหวัด
ครับ อืม
แต่ว่าศาลฎีกามีแห่งเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นคดีนี้เนี่ย ตอนแรกเนี่ยคือญาติเขาก็ไปติดต่อไงติดต่อขอรับเงินประกันคืนนะคะจำนวนเงิน
ครับ ครับ
300,000 บาท
ไม่ได้
ปรากฏว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็บอกว่าให้มาติดต่ออยู่เรื่อยๆ เขาก็เลยโทรมาหาแพทย์ในฐานะที่แพทย์เป็นทนายเขาทราบแต่ว่าการสื่อสารเนี่ย
แสดงว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่รู้แสดงว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่รู้เลยครับ โอ้
ก็คือพอแพทย์ไปกับเจ้าหน้าที่เอาไปพบเจ้าหน้าที่แล้วไปกับญาติของเขาเนี่ย
ครับไปกับญาติเจ้าหน้าที่
ก็มีการอธิบายให้ฟังว่า เขาก็บอกเลยแพทย์จำได้นี่ว่าวันที่30มกราอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ประกันตัวก็คือเขาเดินเข้าเรือนจำไปรับโทษ
อืม
ไปในขณะที่รับโทษเนี่ยก็มาให้แพทย์ช่วยเขียนฎีกา
ครับ
ระหว่างที่แพทย์เขียนฎีกาเนี่ยแพทย์ขยายครั้งแรกอย่างที่บอกเนาะขยายมาแล้วเนี่ย1เดือนนะคะเขาต้องเขียนจริงๆแล้วเนี่ยการอุทธรณ์เนี่ยก็จะต้องอุทธรณ์ภายใน1เดือนทีนี้รอบแรกมันไม่ทัน
อืม ครับ
แพทย์ก็ขยายเสร็จพอแพทย์ไปยื่นฎีกาในวันที่20มีนาเนี่ย
อืม
ยื่นไปเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าสำนวนก็ต้องถูกรวบรวมส่งศาลฎีกาไป
ครับ ครับ
แล้วก็ไอ้เงินประกันตัวก็ติดไปด้วย
ก็ติดไปด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยญาติก็จะไม่สามารถรับเงินประกันได้
ไม่ถ้าเงินประกันติดไปด้วยผู้ต้องหาก็ไม่ควรติดคุกสิเพราะว่าเงินประกันไปอยู่นู่นแล้ว
ไม่ค่ะเราไม่ได้ใช้เงินประกันก้อนนั้นคืออีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะคะ
อ้าว
กรณีที่คุณประกันตัวในศาลชั้นต้น
ครับ
นะคะ พอศาลชั้นต้นสมมุตินะสมมุติว่าเงินประกันศาลชั้นต้น 50,000 พอถึงศาลอุทธรณ์เนี่ย
ครับ อืม
ประมาณ 70,000ถูกต้องประมาณ 20% และพอถึงศาลฎีกาคุณก็ต้องเพิ่มเงินอีก
การอีกเพิ่มอีก 20,000 อ่า ต้องเพิ่มเงินอีก
ใช่เพราะฉะนั้น สมมุติคดีฉ้อโกงเนี่ยนะคะ
อืม
ศาลชั้นต้น 50,000 ศาลอุทธรณ์ 70,000 พอขึ้นถึงศาลฎีกาถ้าคุณจะประกันตัวสู้คดีเนี่ยคุณต้องใช้เงินประมาณ
อืม ครับ
120,000
อืม
นะคะคุณต้องเสนอหลักประกันให้ศาล
อืม
120,000 ศาลถึงจะปล่อยระหว่างฎีกา
อืมงั้น ตอนนี้พี่กำลังจะเขียนอุทธรณ์ยื่นศาลฎีกาอยู่ปะครับเนี่ย
ยื่นไปแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่า
ตอนนี้ยื่นไปแล้วเรียบร้อยแล้ว ประกันตัวนะ
จะบอกว่าเงินประกันตัวเนี่ยไม่ได้รับคืนตอนนี้ก็ต้องรอจนกว่าจะส่งเรื่องกลับมาใช่
ต้องจบ
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยใช่คือตอนนี้เนี่ย
ก็จนศาลตัดสิน
ปกติแล้วเนี่ย เราก็คุยเจ้าหน้าที่นะคะว่าประชาชนเนี่ยเขาไม่ทราบเรื่องนี้หรอก ทีนี้ผมไม่ทราบ
ไม่ทราบหรอกครับทั่วไปยังไงก็ไม่ทราบ
นะคะเพราะฉะนั้นแพทย์เอาเรื่องนี้มานำเสนอก็คือว่าเมื่อเราจบนะคะมีการพิพากษาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้ติดต่อขอรับเงินประกันคืนเลยนะคะในกรณีที่เราใช่
จบแล้ว อืมไม่อยากประกันต่อไม่อยากจะประกันต่อแล้ว
ค่ะ
ก็คือเขาเดินเข้าเรือนจำไปแล้วก็เอาเงินคืนมาเออ
เดินเข้าเรือนจำไปแล้วใช่ค่ะเอาเงินคืนมาทีนี้ว่าเขามีระยะเวลาให้นะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขาไปขอรับตั้งแต่มกรากุมภามีนาก่อนที่เรายื่นฎีกาก็ยังทันแต่บังเอิญว่าเขามารับในเดือนเมษา
ง่ายๆ อืม ครับ อ่า ก็ยังทัน อืม
ซึ่งพอเราไปติดต่อเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็อธิบายให้เราฟังเราก็เลยถามเจ้าหน้าที่ไปว่าประธานโทษนะคะทำไมไม่บอกกับเขาไปว่า
เออเขาบอก
เวลามันนานก็บอกว่าเขาก็บอกแล้วนะแต่เพียงแต่ว่า
เอ้า
ให้ญาติเนี่ยหรือว่าคนประกันเนี่ยโทรมาถามอยู่เรื่อยๆว่ากลับลงมาหรือยังคำว่ากลับมาในที่หมายความว่าสำนวนกลับลงมาจากศาลฎีกาหรือยังถ้ากลับลงมาก็แปลว่าเขาต้องนัดฟังคำพิพากษาศาลฎีกาถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือยังไงก็ต้องรอแล้วก็บอกได้เลยว่าอย่างน้อยก็เป็นปี
อ๋อ ใช่ ใช่
เพราะว่าคดีเราเยอะนะคะแล้วศาลฎีกาก็มีอยู่แห่งเดียวเพราะฉะนั้น
อืม
อันนี้ที่เราเอามานำเสนอเนี่ยจะได้ทราบว่าเมื่อจบคดีคุณควรจะไปรับเงินประกันคืนจะได้จบนะคะไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วก็ใช้ไม่ได้นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะที่สำคัญทีนี้พอพูดถึงเรื่องเงินประกันแล้วเนี่ย
อืม
เราจะเห็นว่ามันมีขั้นของเงินถูกต้องไหมคะ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือ เวลาที่ศาลนัดฟังคำพิพากษา
ครับ
นะคะสมมุติว่าศาลชั้นต้นเนี่ยนัดฟังคำพิพากษาของคุณนะคะวันนี้แพทก็เจอไป2คดีนะคะ
อืม
สิ่งหนึ่งที่ผู้ต้องหา อ๋อตอนนี้ไม่ใช่ผู้ต้องหาและจำเลยเนี่ย
จำเลย
จะต้องเตรียมคือ1เงินค่าปรับ
ค่าปรับ
2เงินค่าประกัน
เงิน ประกัน
3เงินค่าสินไหมทดแทน
อืม
หรือว่าเขาเรียกเงินเยียวยาให้ผู้เสียหาย
อ่าให้กับโจทย์ที่ยื่นมานะ
นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวผู้เสียหายนะคะคือเวลาที่อัยการฟ้องคดี นะคะ
อ่า
เขาจะมีอัยการเป็นโจทก์
อ่า
แล้วเขาจะมีผู้เสียหาย
อืม
ที่อัยการเขาฟ้องคดีให้
อืม
เช่นคุณถูกฉ้อโกง
อืม
คนที่ถูกฉ้อโกงถือเป็นผู้เสียหาย
อืมใช่
โจทก์คือพนักงานอัยการนะคะจำเลยก็คือผู้ไปทำละเมิดเขาไปฉ้อโกงเขาแล้วก็มีทนายจำเลยทีนี้กรณีนี้เนี่ยอยากจะให้เข้าใจว่าหลายคนเข้าใจผิดนะฮะ
ครับ
วันนี้ มันเกิดเหตุขึ้นมาแล้วนะคะมีการฟังคำพิพากษาอยู่2คดีจำเลยคนเดียวกันเลยนะคะโจทก์ก็คือพนักงานอัยการเหมือนกันคดีหนึ่ง
อืม
เป็นคดีหมิ่นประมาท ทางคอมพิวเตอร์นะคะ ศาลเนี่ยสั่งปรับ 60,000 บาท จำเลยให้การรับสารภาพลดเหลือครึ่งหนึ่งก็คือ 30,000 บาท1คดีนะคะ
อ่า
อีก1คดีเนี่ยเป็นคดีลักบัตรแล้วก็ใช้บัตรก็คือเป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์บัตรอิเล็กทรอนิกส์ค่ะบัตรอิเล็กทรอนิกส์ก็คือบัตรไปกดเงินสด
บัตรประชาชน บัตรอะไรครับ อ๋ออิเล็กทรอนิกส์ ATM หรือเครดิต
คืออันนี้เป็น บัตรเครดิตแต่ว่าเขาใช้บัตรเครดิตเนี่ยไปรูดซื้อทอง นะคะแล้วก็เจอเป็นข้อหารักทรัพย์
อ๋อ
ทีนี้ข้อหาของเขาเนี่ยก็กลายเป็นว่ามี2ข้อหาคือข้อหารักทรัพย์ด้วยแล้วก็ใช้บัตรด้วย
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยศาลก็ลงโทษ ครึ่งหนึ่งรับสารภาพนะคะก็ 14,000 แล้วก็ต้องใช้เงินให้กับ คนที่เขาเอาเงินมาด้วย
ใช่
ก็คือตอนแรกเนี่ย
รูดไปเท่าไหร่ก็เอาไปเท่านั้น
ความเสียหาย คือ 30,000
อ่า
แต่ว่าก่อนที่เราจะรับสารช่วงที่เรารับสารภาพเนี่ยเราวางไปแล้ว 20,000 แต่ศาลสั่งให้เราเงินไปใช้ที่ศาลอีก 10,000 ก็คือเต็มจำนวน
อ่า อ่า เต็มจำนวน
ค่ะก็การว่า2เรื่องนี้ก็เป็นการรอลงอาญาแต่ปัญหาก็คือ ถ้าจำเลย ไม่มีเงินจ่ายค่าปรับ เขาจะต้องใช่ต้องกักขังแทนค่าปรับวันละ500
ติดคุก อ่า
บาท นะคะก็กลายเป็นว่า เงินค่าปรับเนี่ย ต้องยอมรับไว้ก่อนนะคะเงินค่าปรับ ก็จะต้องเอาไปจ่ายที่ศาลถูกต้องไหมคะ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเงินเขาเรียกว่าเงินเยียวยาหรือเงินชดใช้เนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งไม่เกี่ยวกัน
อ่า ไม่เกี่ยวกัน
เงินประกันก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่าเสียเวลาค่านู่นนี่นั่นของคนที่เขาขโมยไปอ่ะถูกไหมครับ
คนที่ถูกขโมย
คนที่ถูกขโมยอ่ะ
อันนั้นน่ะเป็นเงินที่ว่าเหมือนกับว่า เขาเนี่ยถูกทางงานเรียกเก็บ
มันต้องมีดอกเบี้ยอีกนะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
คือส่วนใหญ่คดีอาญาเขาจะไม่คำนึงถึงตรงนี้ คดีอาญาเนี่ยมันเป็นโทษไปแล้วไงคะถ้าสมมติว่ากรณีที่จะมีเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยจะเป็นเรื่องส่วนของทางแพ่งมากกว่า
อ๋อ อืม
หรือมันเป็นค่าสินไหมที่ละเมิดกันทางแพ่งเกี่ยว
เพราะว่าเขาเอาไปรูดไปแล้วก็เพราะเขาต้องจ่ายค่าดอกเบี้ยค่ารูดค่าบัตรด้วย
ใช่ อันนั้นเนี่ยคือตอนที่เขาฟ้องมาเนี่ยคดีนี้เนี่ยมันมีข้อเท็จจริงประมาณว่า ตัวสามีของผู้เสียหาย
ครับ
เอาบัตรมาให้จำเลยเพราะว่าเป็นหนี้เงินกัน
อืม อืม
แล้วก็ให้จำเลยเนี่ยเอาไปรูดซื้อทอง
อืม
รูดเสร็จแล้วเนี่ย ตัวภรรยาผู้เสียภรรยาของคนเนี้ยที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
ครับ
เขาไปแจ้งความทีนี้ปัญหาคือเขาไม่มาสู้คดีเลยก็คือตามตัวกันไม่เจอแล้วพอไม่เจอเนี่ยยังไงเสียถ้าเกิดว่าเงินที่ไปวางที่ศาลเนี่ยศาลต้องสั่งให้วางอยู่แล้วนะคะแต่เขาไม่มารับก็ตกเป็นของแผ่นดินไป
อืม ครับ
คือ5 ปีไม่มารับก็กลายเป็นของแผ่นดินแล้วล่ะ น่าจะหลักการเดียวกันแต่ทีนี้ปัญหาที่เราเจอก็คือว่า กรณีอยากให้เข้าใจว่า ถ้า คุณต้องโทษปรับ
ครับ
นะคะคือโทษทางอาญาเนี่ยมีอยู่5สถาน
อ่า
1 ประหารชีวิต
ครับ
นะฮะ2จำคุก
ครับ
3ปรับนะฮะ 4แล้วก็ริบแล้วก็กักขังประมาณนี้นะคะ
ครับ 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 ครับ
5อย่าง
ไม่มีแล้วนะเคี่ยนตรงเคี่ยนตีนนะ
ไม่มีแล้วค่ะทีนี้ถ้าเราพูดถึงโทษประหารชีวิตนี่ก็คือเขาเอาชีวิตเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นโทษปรับนี่คือเขาบังคับกับทรัพย์สินปรับกับริบทรัพย์สินนี่คือการ เขาเรียกว่าการบังคับเอากับทรัพย์สินนะคะ
อ่าครับ
แล้วก็ในส่วนของการกักขังกับการจำคุกเนี่ยเขาเรียกว่า ต้องโทษปรับ เอากับอิสรภาพก็คือคนที่ทำผิดก็ไปจำคุกนะคะเพราะฉะนั้นหลักการของกฎหมายก็จะมีประมาณนี้แต่ทีนี้สิ่งหนึ่งที่เราบอกว่าโทษปรับเนี่ยนะคะโทษปรับเนี่ยมันไม่ใช่ว่า
อืม
สมมุติว่าเมื่อศาลสั่งให้ปรับแล้ว
ครับ
คุณไม่มีเงินจ่ายค่าปรับนะคะคุณต้องไปจำคุก
อ่า แทนค่าปรับ
แทนค่าปรับแต่ถ้าเกิดว่าศาลให้คุณชดใช้ ค่าสินไหมทดแทนหรือว่ามูลละเมิดอย่างเช่นกรณีนี้ต้องเอาเงิน10,000 ไป
ใช่ ต้องเอาเงินต้องไปจ่ายเงินยังไงก็ต้องจ่าย
แต่ว่าถ้าคุณไม่มีจ่ายเนี่ย เขาต้องไปบังคับทางแพ่งนะคะ มันไม่สามารถที่จะไปติดคุกเพื่อที่จะแทนค่าสินไหมทดแทนไม่ได้
อ่า แทนค่า ไม่ได้ ไม่ได้
ต้องเข้าใจกันก่อนนะคะแล้วกรณีที่คุณจะแบบเอาเงินประกันเอาโยกเอามาจ่ายตรงนี้ก็ไม่ได้นะมันคนละส่วนเลย
คือแบบคนยากคนจนไม่มีเงินขอติดคุกแทน มันก็ไม่ได้เนาะ
ติดคุกแทนในส่วนของบังคับคดีแพ่งหรือว่าค่าสินไหมตรงนี้ไม่ได้นะคะติดคุกแทนในกรณีค่าปรับได้
เออ ค่าปรับศาล
ค่าปรับของศาลนะเพราะฉะนั้นขอให้เข้าใจตรงกันก่อนว่าไอ้เงินค่าสินไหมทดแทนเงินค่าปรับแล้วก็เงินประกันตัวเนี่ยคนละเรื่องเลย
เออ อ่า
นะคะแต่ว่าทั้ง3อย่างเนี่ยจะอยู่ในคดีอาญา นะคะคดีอาญาที่พวกเราเห็นกันอยู่เลยแหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ย โดยหลักๆแล้วก็คือเมื่อศาลมี คำสั่งให้คุณไปฟังคำพิพากษาส่วนใหญ่นะคะคดีที่ศาลจะรอลงอาญาจะคู่กับโทษปรับ
ครับ
ก็คือแทนที่เขาจะเอาจำเลยไปกักขังเนี่ยก็ให้จำเลยเนี่ยชดใช้เงินเป็นค่าปรับแทนนะคะแล้วก็มีการคุมประพฤติ
อืม
ถ้าศาลสั่งสืบสอบ คำว่าสืบสอบในที่นี้หมายความว่าเขาก็จะไปตรวจดูความประพฤติของคุณในอดีตว่าคุณมีความเป็นมายังไงนะคะ
อืม
สมควรจะรอการลงโทษไหม
อืม
ซึ่งเจ้าหน้าที่ คุมประพฤตินะคะของสำนักงานคุมประพฤติเนี่ยจะเป็นคนดำเนินการเรื่องนี้เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าศาลสั่งสืบสอบยังจะต้องสั่งให้คุณไปชดใช้แล้วก็เคยมีบางกรณีเนี่ยเป็นแสนนะ อย่างเช่นเขาเอาคุณชายอะไปหมิ่นประมาทในพรบคอมเนี้ย
อืม เออ
คุณชายบอกว่า
โพสต์ภาพนู่นนี่นั่นไม่เหมาะสม
ใช่ใช่โทษปรับเนี่ยแพทต้องเสียแล้ว
ต่อให้มันเป็นจริงก็ช่าง
แต่ในขณะเดียวกัน ใช่ค่ะ
อืม
คือคุณชายสามารถที่จะเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนที่มันเสื่อมเสียเกียรติคุณหรือว่าทำให้คุณเสียชื่อเสียหายเนี่ยเป็นแสนแล้วศาลก็สั่งให้นะถ้าเกิดว่ากรณีสมเหตุสมผลว่าคุณเป็นคนมีชื่อเสียงนะ
อืม
การที่เขาโพสต์เรื่องนี้ออกไปเนี่ย
เขาไม่สืบเขาไม่สืบถึงต้นตอเหรอครับ
ว่า
ถือว่า คนถ่ายอ่ะเจ้าของเนี่ยเป็นคนโพสต์เอง
ค่ะ คือ
เป็นคนโพสต์เองแต่ทีนี้มีคนไปต่อ
อันนี้มันอาจจะเป็นกรณีที่ว่าการแชร์หรือการที่เราลงไปอาจจะไม่มีความผิดนะคะเพราะเขาคิดว่าเราเป็นคนโพสต์เองแต่ว่ากรณีของแพทที่ลูกความทำเนี่ยคือลูกความแพทไปไลฟ์สดด่าเขา
ไปต่อเหมือนส่งต่อส่งต่อ อ่า อ่า
ด่าเลยด่าแบบหยาบคาย
อ่า อันนี้ก็โดนแน่นอน
อันนี้โดนอันนี้ก็ถึงบอกว่าโดนแน่นอนค่ะโดนแล้วทีนี้ว่ากรณีอย่างเงี้ยคนที่เขาถูกด่าเนี่ยนะเขาถือว่าเขาเสียชื่อเสียงอย่างเงี้ยเขามีสิทธิ์จะเรียกเราได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากให้เตือนกันไว้ว่าพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยยังมีผลใช้บังคับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยลูกความโทรมาบอกว่า
โดนแน่นอน เออ ใช่ใช่
พี่แพทเห็นเขาบอกว่ายกเลิกบอกเฮ้ยยกเลิกเหรอ
ยกเลิกอะไร
มันเป็นไปไม่ได้นะคะก็คือเขาบอกว่าเพื่อนเขาเนี่ย โดนปรับ 5,000 อันนั้นเนี่ยเราบอกก่อนนะคะว่า เราแค่ได้ยินข้อเท็จจริงที่เขาเล่าว่านะคะเราก็เลยบอกว่ามันไม่น่าเป็นไปได้
อืม อืม
นะคะเขาบอกว่าเพื่อนเขาเนี่ยโดนแค่ 5,000 นะโดนปรับเราก็เลยบอกว่า ไม่น่าเป็นไปได้นะเดี๋ยววันนี้ก็รู้ก็คือสรุปก็คือเขาโดนปรับ 30,000 นะคะโดยจริงๆแล้วโทษเต็มก็คือ 60,000 แหละแต่ว่าศาลลดให้เหลือ
อืม
30,000
สงสัยไปไกลเกลี่ยกันมั้งเดียวเสีย4-5 พันน่ะน่าจะไม่ถึงศาล
อันนั้นไม่แน่ใจค่ะคือข้อเท็จจริงเราไม่ทราบไงคือบางทีเนี่ยการที่เราได้รับคำบอกเล่าแบบนี้เนาะเราไม่สามารถที่จะมาตัดสินใจได้
เออ แต่ผมเคยไปแจ้งความนะครับเคยแจ้งความนะเวลาไอ้เพจเฟซบุ๊กเนี่ยที่เขาแบบเขียนด่าเพื่อนนู่นนี่นั่นกันน่ะ
ค่ะแล้ว
ผมเคยพาไปแจ้งความที่สนโชคชัย4เนี่ย
ยังไงคะ
ตำรวจไม่รับแจ้งความ
เหตุผลคือ
เขาบอกว่า เขาไม่ได้เอ่ยชื่อใคร
ค่ะ
แต่ว่ารู้ว่าเขาด่าเพราะว่าเขาทะเลาะกันมาก่อนแล้วค่อยไปโพสต์ Facebook ด่าอีกรอบนึงอย่างเงี้ย
ก็จริงนะเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยจริงๆอย่างเหมือนเราเอามาพูดนะเนาะเราพูดเราเอ่ยเนี่ยเพียงแต่ว่า
มันก็จริงแต่ว่า ใช่
มันอาจจะไม่ชัดเจน
มันเหน็บกันน่ะมันไม่ชัดเจนแต่ว่ามันใช่อ่ะ
ใช่ แต่อันเนี้ยเขาชัดเจนแล้วเขาก็เหมือนกับว่ารับสารภาพด้วยก็ถึงบอกว่าถ้าพูดถึงว่ากรณีทำผิดจริงหรือไม่จริง มันต้องดูปลายทางว่าเราต้องการอะไร
อืม
นึกออกไหมคะสมมุติว่ากรณีมันเป็นคดีไปแล้วเนี่ยอย่างอันเนี้ยปลายทางของเราเนี่ย
อืม อืม
เราต้องการให้มันจบ เราก็ต้องรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาด้วย เขาฟ้องอะไรมา
อ่า
เราก็ต้องรับหมดเลยเพราะอะไรไหมคะจริงๆแล้วอย่างที่บอกความผิดมันสำเร็จแล้วล่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องรับบัตรไม่ว่าจะเป็นเรื่องหมิ่นประมาทนะคะความผิดเราสำเร็จหมดแล้วทีนี้เป้าหมายของเราคืออะไรล่ะเราต้องการเสียค่าปรับรอลงอาญาเพราะฉะนั้นถ้าเป้าหมายเรามีตรงนั้นเขาฟ้องอะไรมาเราก็
ต้องรับ อืม อืม
ต้องรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาอยู่แล้วใช่ไหมคะเพื่อเป็นเหตุให้ศาลเนี่ยรอการลงโทษหรือว่าปราณีลงโทษสถานเบา
ใช่ ปราณี
เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ต้องยอมรับว่า หลายท่านยังไม่ค่อยเข้าใจ
ไม่เข้าใจกันหรอกครับ
นะคะว่า
มันบางทีอาจจะเข้าใจแต่ว่าบางทำแบบอารมณ์ชั่ววูบคึกคะนองหรือโมโห
แต่วันนี้ ก็ได้เห็นมุมหนึ่งของศาลนะ
ครับ
เนื่องจากว่าจำเลยเนี่ย จำเลยที่แพทเป็นทนายให้เนี่ยเขามีคดีประมาณ5คดี ใน5คดีเนี่ยเป็นโจทย์คดีเดียวก็คือต่างคนต่างทำร้ายซึ่งกันและกันอะไรเงี้ย
อืม
ที่เหลือก็คือเป็นจำเลยหมดเลยแล้วศาลก็มีความรู้สึกว่า
อืม
แหม
เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะคนนี้
คดี คดีของจำเลยเป็นหางว่าวเลย แล้วศาลท่านก็สอนนะสอนว่าเนี่ยคุณควรจะเปลี่ยนพฤติกรรมนะคุณไม่ควรที่จะเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรง
ผู้ชายผู้หญิงครับเนี่ย
ผู้ชายใครครับผู้ชายผู้หญิง
ที่เป็นจำเลยเนี่ย
จำเลยเป็นผู้หญิงค่ะสวยมากด้วยนะคะเป็นคนสวยนะคะแล้วก็เป็นคนสวยเลยล่ะ
อ๋อ อ
มีสมืองศาลท่านยังชมเลยว่าเนี่ยนะจำเลยก็เป็นคนสวยมีรูปสมบัติมีคุณสมบัติแต่จะต้อง
มอือหือ เออ เออ
ลดในเรื่องของอารมณ์นะท่านก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณยังมีคดีมาขึ้นศาลอยู่บ่อยๆอะไรประมาณนี้
อืม อืม
นะคะชีวิตคุณเนี่ยก็จะไม่มีวันจะเจริญรุ่งเรืองศาลท่านสอนอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงนะคะ
สอนอย่าง สอนอย่างกับพระเลย
<laughs> ศาลท่านสอนแล้วให้จำเลยเนี่ยแล้วก็ถามจำเลยว่าสำนึกไหมคุณรู้ไหมในสิ่งที่คุณทำลงไปมันผิดไหม
อืม เข้าหูบ้างไหม หัวเราะแห่
<laughs> ไม่หรอกค่ะคือจริงๆ <laughs> จริงๆศาลก็หันมาถามทนายจำเลยว่าแล้วทนายจำเลยได้สั่งสอนตัวจำเลยมั่งหรือยัง แพทก็บอกสั่งสอนแล้วค่ะท่านแล้วก็มั่นใจว่าเขาไม่น่าจะทำอีกเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเราก็บอกแล้วว่าเราไม่
น่าจะรู้อะไรไว้เยอะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเวลาที่ปัญหามันตอนที่เขาจะไม่มีเงินจ่ายค่าปรับเนี่ยเขาก็จะต้องลงไปอยู่ใต้ถุนศาลโดนตำรวจคุมตัวลงไปไงคะเพราะว่าคดีหนึ่ง14,000จ่ายแล้วแต่อีกคดีหนึ่ง30,000นี่สิก็ต้องมาวิ่งหาเงิน
อืม เออครับ เออ ศาลน่าจะบอกนะเนี่ยควรจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับเพื่อนๆหรือรุ่นน้องๆหรือใครๆนะให้ศาลสั่งไปเลยตรงไปโพสต์ข้อความใน Facebook ว่าขออภัยนู่นนี่นั่นต่อไปจะไม่ทำอีกแล้วให้เป็นอุทาหรณ์เขียนเรื่องราวของตัวเองลงไปอย่างเงี้ยเออ
คือเขาเองเนี่ยนะพูดตรงๆว่าจริงๆเขาก็ไม่ใช่คนเลวร้ายนะโดยเนื้อแท้ของเขาเขาอาจจะเป็นคนที่แบบยุติธรรมอะแต่ว่าศาลท่านก็บอกว่าคุณก็ต้องรู้ว่าไอ้สิ่งที่คุณทำลงไปเนี่ยคือหมายว่าจริงๆเขามีเรื่องกันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับจำเลยหรอกคือมีการรถเฉี่ยวชนกันตัวจำเลยก็เหมือนจะลงไปช่วยไกล่เกลี่ย
เออ เออ เออ
ที่ไกล่เกลี่ยอีท่าไหนก็ไม่รู้ว่าก็เลยกลายเป็นว่ามีเรื่องกันมีเรื่องกับตัวที่แล้วคนที่จำเลยเนี่ยไปมีเรื่องแทนเนี่ยเขาไม่เคยมาดูเลยนะ
เออ
ก็คือเหมือนกับปล่อยทิ้งเลยเลยประมาณเนี้ยตัวเองก็
อ้าวซวยเองซวยเอง
ตัวเองก็เกิดความรู้สึกที่ไม่ดีเนาะ
เออ
เหมือนกับเรื่องลักบัตรก็เหมือนกันจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องอะไรอะแต่ว่าเหมือนกับว่าเอาตัวเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วไงทีนี้เวลาศาลท่านมองเนี่ยท่านก็ย้ำอยู่คำเดียวว่าจำเลยเนี่ยมีคดียาวเป็นหางว่าวเลยอะไรเงี้ยคือเขาเปรียบเทียบให้ฟังว่าเขามีคดีที่เยอะมากแล้วก็หลายศาลหรือเปล่าอะไรเงี้ยจะมีแบบนี้อีกไหมซึ่งท่านก็ คือจริงๆคำสอนของท่านวันนี้มันก็ทำให้เราได้คิดอะไรหลายๆอย่างนะเพราะว่าในบัลลังก์วันนี้ก็มีคนที่อยู่ที่ว่ามีคดีอื่นๆนะคะก็เยอะอยู่นะคะก็ทุกคนก็ได้ยินได้ฟังในสิ่งที่ศาลอบรมสั่งสอน
อืม
เราก็ถือว่าเป็นมิติใหม่อีกแบบหนึ่งนะที่ศาลจะตัดสินลงโทษใครหรือจะทำอะไรเนี่ยท่านก็มีเหตุมีผลนะแล้วก็อธิบายให้ฟังว่าเนี่ยนะเพราะว่าสืบเสาะเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่คุมประพฤตินะเนาะเขาก็บอกว่า ตัวจำเลยเนี่ยมีเหตุให้รอการลงโทษได้มิฉะนั้นเนี่ยศาลก็ไม่ทราบว่าจะเอาอะไรมาอ้างอิงอะไรประมาณนี้เราก็รู้สึกว่าศาลท่านมีความเมตตาค่อนข้างสูงแล้วก็มีการพูดคุยสั่งสอนอบรมไม่ใช่ว่าท่านจะตัดสินคดีอย่างเดียวท่านก็มองถึงปัญหาว่านี่นะถ้าเกิดว่าเอาเธอไปติดคุกเนี่ยเดี๋ยวต่อไปลูกเธอก็ต้องมีปัญหาอีก
อืมครับ เออ เออ
อะไรประมาณนี้เพราะท่านบอกว่าท่านอยู่ศาลเยาวชนมาก่อน
มีผลกระทบ
ใช่ท่านบอกว่ามันจะเป็นผลกระทบอีกอย่างหนึ่งนะลูกเธอก็จะต้องไปเรียนแบบตัวเธอนะอะไรประมาณนี้ศาลท่านน่ารัก
กระทบไปเรื่อย รู้ได้ไงว่าลูกจะต้องไปเรียนแบบ
เอาก็ไม่แน่ไงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มีวี่แววนะเพราะว่าแม่เขาอาจจะเป็นคนรุนแรงไงคือความว่ารุนแรงในที่นี้ไม่ใช่ว่าอะไรนะคือเขาเป็นคนตรงๆไงเหมือนกับว่าทนไม่ได้ถ้าเกิดว่ามันไม่ยุติธรรมอะไรประมาณนี้แต่ทีนี้ท่านก็มองว่า
อื ม เหรอ
ต้องคิดให้ได้นะว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย
บางทีอ่ะลูกเขาหรือเด็กเด็กอาจจะคิดได้มากกว่าแม่เขาอีก
ก็ไม่แน่ค่ะ
มันมีนะเด็กทุกวันเนี้ยความคิดเขาบางทีเขาก็ดีบางทีก็เตลิดมันมี มันไปได้หมดอ่ะถ้ามันไม่ได้อยู่ที่ว่าไอ้ต้องมาจาก
นี่
พ่อแม่เป็นยังไงลูกต้องเป็นอย่างนั้นมันไม่ใช่นะ
เราจำกันได้นะคะคุณชายนี่เขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์หรือว่ามีความชำนาญในเรื่องการเลี้ยงเด็กนะคะ
เอาจริงๆอ่ะ ลองคิดดูสิ ลูกโตขนาดนี้อ่ะ
<laughs> แล้ว
คนเป็นพ่อเป็นแม่เหมือนกับคำพูดที่ว่าเลี้ยงได้แก่ตัวแหละเออบางทีมันก็ไม่ได้สอนอะไรได้นะ
ค่ะ อันนี้เขาเรียกคุณพ่อรุ่นใหม่นะคะแต่อย่าเป็นแบบแพทนะคะแพทเป็นคุณแม่รุ่นโบราณ
เอาจริง
<laughs> สมมุติว่าเด็กยังเล็กๆตอนที่ลูกเรายังเล็กๆอยู่เนี่ยสมมุติเราบอกว่าธูปเนี่ยมันร้อน นะมันมีควันเนี่ยเขาไม่ฟังหรอกเขาไม่รู้เรื่องไม่รู้ใช่ก็เราถึงบอกว่า
ๆอืม จับ ก็อยากรู้ไง
แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะห้ามเขาได้คือตีคือสมัยนั้นแพททำโรงงานนะคะเป็นโรงงานประกอบเครื่องเสียงอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็จะมีเจ้าที่ใช่ไหมคะก็จุดธูปไหว้เจ้าที่แล้วมีน้ำชา
ว่าเป็นเด็ก อืม เออ
ก็แอบไปกินน้ำชาไอ้แอบไปกินน้ำชาก็ไม่ได้เห็นธูปแดงๆเอามือไปจับ
เออ เออ
แล้วก็มือพองออกมาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยทีนี้เวลาเราถามว่าเราบอกว่าเด็กว่าร้อนเนี่ยเด็กรู้ไหม
อ่า อ่ะ
ไม่รู้หรอก
รู้เด็กมันรู้แต่มันอยากลองรู้ร้อนร้อนร้อนยังไงก็รู้
เขาไม่เข้าใจนะเหมือนกับว่าเราจะต้องเหมือนกับเราต้องปรามเขาไว้ไงทีนี้พอแพทเลี้ยงลูกมาระบบแบบนี้แหละก็คือยอมรับว่ายังตอนเด็กๆเนี่ยตีก็คือตีบอกให้รู้ว่านี่นะอย่าทำนะถ้าบอกว่าทำแล้ว
เขาเจ็บเองแล้วตอนนี้เขาไปจับไฟจับอะไรเขาเจ็บเขารู้แล้วไปตีซ้ำเติมเขาทำไม
ก็ ไม่อันนี้ไม่ตีค่ะแต่ถ้าสมมติกรณีอื่นๆเนี่ยเราจะคาดโทษไว้ว่าถ้าทำแบบนี้เราจะตีเช่น
เออ อืม
อ๋อมีรถวิ่งผ่านมาเล่นฟุตบอลครับ
เออ
เวลาที่เขาจะสนุกสนานมากคือเขาก็จะปาลูกบอลออกไปแล้วก็วิ่งไปเก็บ
อ๋อ เออ
แล้วถามว่ารถเบรกกันเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตเนี่ยถ้ามันพลาดล่ะ
อ่ะสมควรตีอย่างนี้
ใช่ไหมคะคือเราก็ต้องดูคือเลี้ยงลูกเนี่ยจะบอกว่าใช้อารมณ์มันไม่ใช่หรอกค่ะแต่ถามว่าความโมโหเนี่ยของพ่อแม่ทุกคนเนี่ยมันจะเกิดจากอารมณ์โกรธว่าถ้าเกิดมันเกิดอันตราย
เออ อ่ะทำยังไงพี่ก็เอาลูกฟุตบอลไปทิ้งนี่
ใช่ไหมคะ
ไม่ให้เขาเล่น
<laughs> เราห้ามเขาไม่ได้หรอกแล้วชอบมากเลยและที่ตลกนะอันนี้คือเราคุยกันเรื่องนี้เนาะนอกเรื่องนิดนึงเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งแพทกลับมาเนี่ย คือเขาบอกว่าเขาจะให้ ลูกน้องแพทน่ะไปสอยพระจันทร์ให้ได้
ฮะ
ถ้าสอยไม่ได้เดี๋ยวจะให้แม่ไล่ออก
เออแล้วได้ไหม
มันจะเป็นไปได้ไหมล่ะคะ <laughs> ลูกน้องเอาไม้ไปต่อกันใหญ่เลย
ก็คิดก็ พระจันทร์ของเล่นมีเยอะแยะก็เอามาให้เขาสิ
ใช่ก็นี่ไงถึงบอกว่าจินตนาการของเด็กนะคะวันนี้นี่เราแทบจะไม่ได้สาระเรื่องกฎหมายเลยหรือเปล่าคะเนี่ยได้เป็นเรื่องอื่นไปนะคะ
ก็ได้มาแล้วมันเป็นอุทาหรณ์บางทีก็เป็นเสริมอุทาหรณ์ด้วย
ใช่ค่ะก็คือเราพูดกันถึงเรื่อง
เกิดอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นคือมันไม่ได้เจ็บคนเดียวอ่ะผมเห็นคลิปหลายคลิปแล้วที่เล่นฟุตบอลหน้าบ้านแล้วก็
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ถูก
รถชนวิ่งเฉี่ยวโอ้โหเด็กไม่เป็นไรนะ
คือเด็กจะไม่เด็กใช่ค่ะเด็กเขาจะไม่คิดอะไรมากค่ะ
เด็กไม่เป็นอะไรแต่ว่ารถที่มันเบรกอ่ะแล้วมันหลบอ่ะนั่นแหละเจ็บหนักเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะเกิดเรื่องเกิดราวนะคะเอาเป็นว่าวันนี้เรา พอกันแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คราวหน้านะคะ
อ่า
กับรายการรู้กฎหมายกับทนายดรแพทย์นะคะ
งั้นแพท
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ